ขอนอบน้อมแด่พระรัตนตรัยคำของพระพุทธเจ้าจึงมีคำว่าธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ความหมายที่คุณนพรัตน์เข้าใจคืออะไรครับธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา
ก็ บังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่เป็นของเราเป็นศูนย์
ครับผมศูนย์จากความเป็นเราเพราะเป็นธรรมะบังคับไม่ได้บังคับสติได้ไหม
สติเป็นธรรมะก็ย่อมย่อมบังคับไม่ได้
ทุกคนต้องเจริญอานาปานสติเหมือนกันทุกคนไหม พระพุทธเจ้าให้พระปัญจวัคคีย์เจริญอานาปานสติหรือเปล่า
เปล่าครับ
แต่แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรคือทางสายกลาง แต่เราเอาบุคคลแค่บางบุคคลที่คุณนพรัตน์บอกใช่ไหมครับ เอามาสรุปทั้งหมดเลยว่า ควรทำนะ ลืมคำว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ เปลี่ยนจากความชอบที่เคยชอบอาหารก็อยากบรรลุ ถูกโลภะหลอก โลภะหลอกเสร็จ ความเห็นผิดก็หลอกอีกว่าทำได้ ก็พระเจ้าบอกให้ทำ แต่เพราะเขาอ่านแต่พระสูตรเขาไม่ได้ศึกษาความเป็นอนัตตาว่า แล้วแต่สติจะเกิดหรือไม่เกิด
ในยุคปัจจุบันเนี่ยครับพระภิกษุบางรูปเนี่ยครับก็เอาผลที่ปุถุชนที่ เราเป็นปุถุชนผู้ยังมีบาปหนาอยู่เนี่ย เรายังไม่สามารถเอื้อมไปถึงจุดที่จะเข้าขั้นวิปัสสนามีญาณมี สมาธิขั้นสูงเพื่อบรรลุผลเป็น พระโสดาบันพระสกทาคามีพระอนาคามีเอามามอมเมาปุถุชนพุทธศาสนิกชนว่าให้อยู่กับอานาปานสติให้ระลึกวันละลัดนิ้วมือหรือว่าแค่ช่วงระยะเวลาสั้นๆดูแค่ลมหายใจเข้าดูแค่ลมหายใจออกแล้วก็จะสามารถ เป็นพระโสดาบันได้ในชาตินี้ในปัจจุบันนี้ซึ่งมันเป็นเรื่องที่ มอมเมา หรือว่า สอนในสิ่งที่ปุถุชนผู้ยังบาปหนาเนี่ยเอื้อมมือไปไม่ถึงไม่มีสติปัญญาที่จะ ไป ไปไปถึงณจุดนั้นได้
ครับก็คุณนพรัตน์ก็เป็น ทหารเรือใช่ไหมครับ ซึ่งมีความเข้าใจถูกแล้วก็ได้ฟังในสิ่งที่ถูกต้องแล้วก็เริ่มแยกออกว่าทางไหนถูกทางไหนผิด พอไปฟังธรรมะ อยากบรรลุกันอีกไหม อยากแหละ อยากได้ สงบ เขาบอกยังไง ว่าจะได้เป็นพระโสดาบันนะ เป็นพระอนาคามีนะ พระพุทธเจ้าแสดงไว้ว่าเจริญอานาปานสติมีผลมาก มีอานิสงส์มาก อยากไหม
อยากมากครับ
อยากได้ผลใช่ไหมครับ แสดงว่าเขาไม่ได้สนเหตุที่จะได้ ถึงผล คือเขากำลังเอาผลมาล่อ ให้คนเกิดโลภะที่อยากได้ ได้ผล โดยบอกให้ทำตามนี้ พระพุทธเจ้าตรัสว่าอย่างนี้ แต่ทราบไหมครับว่า แต่ละคนเนี่ยมีอุปนิสัยเหมือนกันไหม
คือการสะสมของแต่ละบุคคลเนี่ยไม่เหมือนกันไม่เท่ากัน
ไม่เหมือนกันใช่ไหมครับ พระพุทธเจ้าแสดงพระสูตรไว้สูตรเดียวไหม
โอ้มีมากมาย
มีหลายสูตรใช่ไหมครับ ทำไมถึงต้องมีหลายพระสูตร เพราะแต่ละคนไม่เหมือนกัน เรื่องนี้คนนี้ฟังเรื่องนี้เก็ตเข้าใจ บางคนฟังเรื่องนี้ เข้าใจ แต่ถามว่าทั้งหมดไม่ว่าจะแสดงเรื่องไหน เช่นแสดงเรื่องขันธ์ห้าคือรูป เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณ แสดงเรื่องของธาตุที่เราคุยเมื่อวานธาตุ แสดงว่าขันธ์ห้า แต่แสดงถึงสิ่งที่มีจริงเหมือนกันหมด คือเป็นธรรมะเหมือนกันหมด แต่แสดงโดยนัยยะว่าถ้าใช้คำนี้กับบุคคลนี้ฟังเรื่องนี้เข้าใจ เพราะเขาเคยสะสมเรื่องนั้น ฟังเรื่องนี้โดยนัยยะนี้ เข้าใจ แต่ทั้งหมดเหมือนกันคือไม่ว่าเรื่องใดพระองค์ทรงแสดงถึงสิ่งที่มีจริงที่เป็น ธรรมะเหมือนกัน เพราะฉะนั้น ทุกคนต้องเจริญอานาปานสติเหมือนกันทุกคนไหม พระพุทธเจ้าให้พระปัญจวัคคีย์เจริญอานาปานสติหรือเปล่า
เปล่าครับ
แต่แสดงธรรมจักกัปปวัตตนสูตรคือทางสายกลาง คือ ทางที่เริ่มจากความเห็นถูกที่เป็นสัมมาทิฏฐิ ให้เข้าใจถูกว่าเข้าใจถูกว่าเป็นธรรมะ เมื่อเป็นทางสายกลางคือไม่ใช่ทางที่อยากได้ผล เมื่อไหร่ที่อยากนั่นคือสุดโต่ง เพราะไม่ใช่ปัญญา ถ้าปฏิบัติผิด อยากจะทำอยากจะบังคับ ให้เกิดสติ ตอนนี้เราอยากบังคับให้สติเกิดให้เกิดกุศลเกิดได้ไหมตามใจชอบ เพราะฉะนั้นคำของพระพุทธเจ้าจึงมีคำว่าธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา ความหมายที่คุณนพรัตน์เข้าใจคืออะไรครับธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตา
ก็ บังคับบัญชาไม่ได้ไม่ใช่เป็นของเราเป็นศูนย์
ครับผมศูนย์จากความเป็นเราเพราะเป็นธรรมะบังคับไม่ได้บังคับสติได้ไหม
สติเป็นธรรมะก็ย่อมย่อมบังคับไม่ได้
บังคับให้ระลึกที่ลมหายใจได้ไหม
บังคับไม่ได้
ถ้ามีปัจจัยให้เกิดก็เกิดแต่ถ้าไม่มีปัจจัยอยู่ดีๆจะไปเลือก พระพุทธเจ้าถึงทรงแสดงธรรมะตามอุปนิสัยตามแต่ละคน เพราะฉะนั้นเมื่อบุคคลเอาผลคือการได้บรรลุเป็นพระอนาคามีพระอรหันต์เพราะเจริญอานาปานสติ คนก็อยากและข้อความในพระไตรปิฎกก็คือ หายใจเข้าก็รู้ ลองหายใจเข้าสิครับรู้ไหมว่าหายใจเข้า รู้ คนชาวต่างชาติคนทั่วไปไม่ได้ศึกษาทำได้ไหม หายใจเข้าก็รู้ หายใจออกก็รู้ รู้อะไร รู้ว่าแค่หายใจเข้าหายใจออกเหรอพุทธศาสนา เป็นใครที่หายใจเข้าหายใจออกครับ
เป็นตัวเรา
เป็นตัวเราแล้วจะละความเป็นเราได้ไหม พอละไม่ได้ก็มีกิเลสความเป็นเราน่ะเป็นกิเลสคือความเห็นผิด คนที่จะศึกษาโดยละเอียดรอบคอบต้องรู้ว่ากิเลสคืออะไร ไม่ใช่แค่โลภะติดข้องไม่ใช่แค่โทสะ แต่ความยึดถือว่าเป็นเราก็เป็นกิเลส ที่เราทุกข์กันเพราะอะไรคนนี้ว่าเราคนนู้น คนเราที่เราไม่ชอบก็เพราะยึดถือว่ามีเราแต่ถ้าเราเข้าใจถูกว่าเป็นแต่เพียงธรรมะเบาขึ้นแล้ว นั่นแหละคือความเข้าใจถูกเพราะฉะนั้นการระลึกรู้ลมหายใจที่ถูก ต้องมีธรรมะ หายใจเข้าก็รู้ รู้อะไร รู้ว่ามีธรรมะในขณะนั้นที่ขณะที่หายใจ ขณะที่หายใจ มีการกระทบลมไหมที่ แต่แผ่วบางแผ่วบางมากเลยใช่ไหมครับ มีลมที่กระทบที่ริมฝีปากหรือริมจมูกตรงนี้อาจจะเย็นถ้าเป็นช่วงที่ร้อนมากลมหายใจร้อนก็มีร้อนปรากฏ ดังนั้นขณะที่ร้อนปรากฏที่ขณะหายใจ ร้อนปรากฏ มีคุณนพรัตน์ในขณะนั้นไหมครับขณะที่เป็นร้อน
ไม่มีครับนั่นคือธรรมะ
มีแต่ร้อน ดังนั้น หายใจเข้าก็รู้รู้ว่ามีร้อนในขณะนั้น ไม่ใช่รู้ว่าเป็นลมหายใจ ใครก็รู้ คงไม่ใช่อย่างอื่นไม่ใช่ลมอื่นแน่นอน ก็ลมหายใจนั่นแหละ แต่เป็นธรรมะที่กำลังมีในขณะนั้นหรือเปล่า ถ้าตอนนี้ไม่บอกว่าหายใจคิดไหมครับ ไม่ได้คิดถึงลมหายใจไหมไม่ได้คิด เพราะฉะนั้นจึงเป็นแล้วแต่ว่าสติจะเกิดยังไง พระปัญจวัคคีย์ก็ไม่ได้ไประลึกลมหายใจในขณะนั้น แต่ก็มีบางท่านแต่เราเอาบุคคลแค่บางบุคคลที่คุณนพรัตน์บอกใช่ไหมครับเอามาสรุปทั้งหมดเลยว่า ควรทำนะ ลืมคำว่าธรรมะทั้งหลายเป็นอนัตตาธรรมะทั้งปวงเป็นอนัตตาบังคับบัญชาไม่ได้ เปลี่ยนจากความชอบที่เคยชอบอาหารก็อยากบรรลุ ถูกโลภะหลอก โลภะหลอกเสร็จ ความเห็นผิดก็หลอกอีกว่าทำได้ ก็พระเจ้าบอกให้ทำ แต่เพราะเขาอ่านแต่พระสูตรเขาไม่ได้ศึกษาความเป็นอนัตตาว่า แล้วแต่สติจะเกิดหรือไม่เกิด ตอนนี้ทำให้โกรธสิ ไหนทุกคนลองทำให้โกรธสิครับ ทำไมถึงทำไม่ได้ ไม่มีปัจจัยคือเสียงที่ไม่ดี เพราะมีปัจจัย มีเหตุปัจจัยที่เคยไม่ชอบคนนี้ เสียงแบบนี้ ดังนั้นธรรมะเป็นไปตามปัจจัย ไม่ใช่ตามเรา เราถึงทำไมต้องฟังธรรมะหลากหลาย ทำไมเราไม่ฟังเรื่องเดียว เพราะสะสมมาไม่เหมือนกัน บางคนฟังตรงนี้เข้าใจเรื่องนี้ คุณป้าเข้าใจเรื่องนี้ คนอื่นไม่เข้าใจ คนนี้เข้าใจ คนนี้ไม่เข้าใจ พระธรรมของเจ้าจึงมี แปดหมื่นสี่พัน พระธรรมขันธ์ ตามอุปนิสัยที่หลากหลาย แต่ถ้าเจาะจงเลือก ใครเลือก เราก็คือโลภะเลือก เราไม่มี แต่โลภะ คำว่าเป็นเราเนี่ยคือเป็นตัวแทนของโลภะ ความต้องการ ที่จะเลือก
ขอเพิ่มเติมอีกนิดนะครับอาจารย์ ผมฟังที่ผมฟังก็คือว่าก็จะอ้างพุทธวจนะพระพุทธเจ้าสอนมาลักษณะนี้แต่ความละเอียดลึกซึ้งของอานาปานสติที่เริ่มตั้งแต่นิมิตอารมณ์เอาลมหายใจเป็นนิมิตอารมณ์แล้วไปต่อไปตามขั้นตอนไปพิจารณาสติปัฏฐานสี่อะไรเนี่ยข้ามเลยไปหมดเลยครับคือพอบอกว่า ดูลมหายใจเข้าออกแล้ว ปุถุชนที่ฟังตรงนั้นก็จะได้รับฟังว่า ดูแค่ลมหายใจเข้าดูแค่ลมหายใจออกแล้วก็จะบรรลุโสดาบันเลยโดยข้ามข้อมูลเหตุผลความยากลำบากของ การพิจารณาตัวธรรมะที่มีความละเอียดลึกซึ้งต่อจากลมหายใจลงไปเนี่ย พูดข้ามเลยไปหมดเลยก็เลยเป็นเหตุเป็นเป็นผลให้กับเอาความเข้าใจผิดของ พุทธศาสนิกชนที่ฟังว่าแค่ดูลมหายใจแล้วก็จะสามารถบรรลุพระโสดาบันได้ตรงนี้ครับเป็นสิ่งที่ ค่อนข้างที่จะมีจำนวนมากเลยแล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือว่าไอ้เรื่องของอานาปานสติเนี่ยความยากลำบากของมันที่พระพุทธเจ้าท่านทรงดำรัสไว้เนี่ยมันมีความละเอียดลึกซึ้งก่อนที่จะไปพิจารณาถึง สติปัฏฐานสี่ด้วยซ้ำไปนะครับมันไม่ใช่ขั้นตอนง่ายๆว่าแค่มีลมหายใจเข้าออกแล้วปัญญามันจะเกิดครับผม
ครับผม ถึงต้องถามคนที่ ไปทำอานาปานสติเนี่ย ถามว่าตอนนั้นน่ะ รู้จักไหม ว่าเห็นคืออะไร ตอบได้หรือเปล่า เห็นคืออะไร ถ้าตอบตรงนี้ไม่ได้ เท่ากับว่าสิ่งที่ทำคือจดจ่ออยู่กับสิ่งนั้น เอาจิตมาอยู่กับกาย ใช้คำนี้ใช่ไหมครับ เอาจิตมาอยู่กับกาย กำลังจะเอาแล้ว กำลังจะทำแล้ว กำลังจะเลือก ลืมความเป็นอนัตตา และอยู่กับกาย กายในที่นี้คือต้องเป็นธรรมะที่ปรากฏทางกาย คือเย็นร้อนอ่อนแข็งตึงไหว แล้วแต่ว่าสติจะเกิดตรงไหน แต่ถ้าไม่มีความเข้าใจว่าธรรมะคืออะไร ถามว่าธรรมะคืออะไร บอกไม่รู้ เห็นเป็นธรรมะไหม ไม่รู้ อะไรก็ไม่รู้ แต่ขออยู่ที่ลมหายใจ แค่ไม่คิดเรื่องอื่น ก็ไม่ได้ละความยึดถือ เพราะเรายึดถือ ทางไหนบ้างครับ ที่เรายึดถือมีกี่ทาง
อายตนะภายนอกและภายในที่เรายึดถือ
ยึดถือทั้ง ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ ยึดถือเห็นด้วยว่าเป็นเราเห็น ยึดถือได้ยิน ยึดถือได้กลิ่น ลิ้มรสรู้กระทบสัมผัสว่าเป็นเราได้กลิ่น เป็นเรารู้รส แล้วก็ยึดถือว่าเป็นเสียงของเรา ยึดถือว่าเป็นกลิ่นซึ่งรสว่าเป็นอาหาร แต่พอทำอานาปานสติ แต่ก็ยัง เป็นเราที่เห็น ยึดถือว่าเป็นเสียงของเรา ไม่มีปัญญารู้ความจริงของธรรมะที่ปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ แต่คนที่เจริญอานาปานสติที่ถูกต้องคือ เมื่อกี้ที่พูดถึงร้อนใช่ไหมครับ ร้อนก็ปรากฏทางกาย ปกติเคยเป็นตัวเรา เป็นลมหายใจของเรา แต่ถ้าร้อนปรากฏไม่มีใครแล้ว ร้อนเป็นร้อน ไม่มีคนนั้นคนนี้ มีแต่ร้อนเท่านั้นที่ปรากฏ นี่คือสิ่งที่เจริญอานาปานสติที่ถูกต้อง เพราะฉะนั้นพระองค์ทรงแสดงข้อความไว้ในทุติยปหานสูตร พระองค์ทรงแสดงว่าสิ่งที่ควรรู้ยิ่งคืออะไร ไม่ใช่สิ่งอื่นนะฮะ หมายถึงว่าสิ่งที่ควรรู้ รู้แล้วจึงละ คนที่ไม่รู้จะละได้ไหม ไม่ได้ ต้องรู้มีปัญญาจึงละ ละอะไรละความยึดถือว่าเป็นเรา และอะไรที่ควรรู้ยิ่ง ที่เมื่อกี้คุณนพรัตน์บอก ตา หู จมูก ลิ้น กาย ใจ อายตนะภายในภายนอก ควรรู้ยิ่งว่าไม่ใช่ตาเรา ตาเป็นตา เป็นแต่เพียงรูป เป็นธรรมะ ไปทำอานาปานสติ แต่ไม่รู้ในชีวิตประจำวัน ต้องหาเวลาไปเจริญ และเห็นตอนนี้รู้ไหม แต่เราสามารถคิดถูกโดยที่ เกิดความคิดถูกได้ว่าเห็นเป็นธรรมะได้ ขณะนั้นกำลังเริ่มละแหละ แต่น้อยมาก แต่เริ่มเดินทางที่ถูก แต่คนนั้นคือต้องการผล โดยไม่รู้ว่าธรรมะที่มีชีวิตประจำวันเป็นอะไร เป็นธรรมะยังไง ก็ไม่รู้ ก็ละความเป็นเราไม่ได้ แล้วก็อยากด้วย ก็เพิ่มความเป็นเราคือความอยาก แล้วเขาก็บอกว่าลัดนิ้วมือเดียว ลัดนิ้วมือด้วยอะไร ด้วยความไม่รู้ เพราะไม่รู้ว่าอานาปานสติที่ถูกต้องคืออะไร อะไรที่ควรรู้ยิ่ง ตอนที่พระพุทธเจ้าแสดงธรรมกับพระปัญจวัคคีย์ก็คือ ญาณะเกิดแล้ว ความรู้ยิ่งได้เกิดแล้ว คือปัญญา รู้อะไร รู้ความจริง ในความเป็นธรรมะซึ่งปรากฏทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ คนที่เห็นผิดเนี่ย มีเยอะหรือมีน้อยครับ
มีจำนวนมาก มากกว่าคนเห็นถูกมากมายมหาศาลครับ
ก่อนที่เราจะเจอพุทธเจ้าเราเห็นถูกหรือเปล่า เราก็มีความเห็นผิด แต่ที่เราพูดตรงนี้เราไม่ได้ไปเปลี่ยนคนที่เห็นผิดที่ไม่ได้สะสมความเห็นถูกมา แต่คนที่เห็นผิดแล้วมีการสะสมความเห็นถูกเหมือนกับเราที่ยังมีความเห็นผิด เขาก็ได้ฉุกคิด ที่ได้ฟังความจริง ในการที่เราจะเผยแพร่ เพราะฉะนั้นเราจึงไม่ได้ใส่ใจกับคนที่เขาเห็นผิดมาให้เป็นสาระกับชีวิต แต่เราสนใจในสิ่งที่ถูกเพื่อพูดเพื่อให้คนที่ยังเห็นผิดแต่มีความสะสมความเห็นถูกมา เพื่อให้เขาเข้าใจว่าสิ่งที่ควรรู้ยิ่งคือ ความจริงของธรรมะในขณะนี้ทางตาหูจมูกลิ้นกายใจ และคุณกำลังถูกโลภะหลอก คุณเอาผลมาเป็นเหตุ เช่นบอกว่าให้มีศีลห้าสมบูรณ์ ก็จะเป็นพระโสดาบันแล้ว ให้มีความถึงพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์เป็นสรณะ ก็จะเป็นพระโสดาบัน แต่สิ่งเหล่านั้นคือผล ศีลห้าสมบูรณ์เพราะผล ของความเป็นพระโสดาบัน แต่ไม่ใช่เหตุ เหตุคือข้อความในทุติยสารีปุตตสูตรแสดงว่าคือการฟังพระธรรม การคบสัตบุรุษ การพิจารณาโดยแยบคาย และการปฏิบัติธรรมสมควรแก่ธรรม ธรรมะปฏิบัติไม่ใช่เราปฏิบัติ แต่ต้องมีจากการฟังในสิ่งที่ถูกต้อง ไม่ใช่ไปรักษาศีลห้าสมบูรณ์ ไปเอาผลของความเป็นพระโสดาบัน มาเป็นเหตุว่า มีศีลห้าสมบูรณ์เป็นพระโสดาบันแล้ว เห็นแล้วก็ชอบทันที ได้ยินเสียงไม่พอใจก็โกรธทันที เร็วขนาดนั้น เพราะฉะนั้นอยู่ดีๆ คนที่จะมาเพิ่งศึกษาหรือว่า ไม่ได้อบรมคุณความดีเพียงพอ จะมาบอกว่าธรรมะง่าย ทำตามนี้ พระองค์บอกว่าให้ทำเลย แต่ไม่มีความเข้าใจถูกตั้งแต่ต้นว่าธรรมะคืออะไร กิเลสคืออะไร ไม่มีความเข้าใจถูก ไม่เช่นนั้นพระพุทธเจ้าถึงจะไม่น้อมพระทัยที่จะแสดงพระธรรมเมื่อทรงตรัสรู้ใหม่ๆ ต้องมีพรหมาราธนา ทำไมต้องพรหมาราธนา เพราะทรงพิจารณาธรรมะสองอย่างก็คือสัตว์โลกเนี่ย มากไปด้วยความชำนาญคือกิเลส เหมือนพระองค์ทรงแสดงความจริงว่าไม่มีเรา ไม่มีเราได้ไง เพราะมีความไม่รู้เยอะ ยึดถือว่าเป็นเราเยอะ พระองค์ก็ไม่น้อมพระทัยที่จะแสดงกับบุคคลเหล่านั้น ไม่ใช่พระเจ้าแสดงกับธรรมะกับทุกคน และอีกประการหนึ่งก็ที่พระองค์ไม่น้อมพระทัยเพราะ สิ่งที่พระองค์ทรงตรัสรู้เนี่ย ยากลึกซึ้ง พระปัญญา พระองค์ทรงตรัสรู้ว่าเห็นต้องเห็นแค่สี ไม่ใช่เห็นเป็นสัตว์บุคคล และตอนนี้เห็นใครครับ เห็นเป็นสัตว์บุคคลใช่ไหมฮะ นี่คือความจริงที่ พระปัญญาต้องรู้ ในขณะที่เป็นแต่เพียงสี สีขาวสีดำก่อน แล้วถึงจะเป็นดอกเป็นสี เป็นรูปร่างแสดงว่ามันมีการเกิดดับสลับกันอย่างรวดเร็ว เหมือนกับหลอดไฟหรือเหมือนพัดลมสามใบเนี่ย ถ้าไม่ได้เปิดก็มีสามใบ แต่พอเปิด เหมือนมีใบเดียว แสดงว่ามันมีความรวดเร็วจนทำให้เห็นเป็นนิมิตเป็นรูปร่างขึ้นมาแท้ที่จริงมันเป็นแต่เพียง แต่ละหนึ่งแต่ละเห็นแต่ละคิดแต่ละสีแต่ละจุดแต่ละจุดแล้วก็เป็นรูปร่างขึ้นมา นี่คือปัญญาต้องรู้ถึงขนาดนั้น แต่คนที่ไม่รู้ก็บอกพระพุทธเจ้าสั่งให้ทำอย่างนี้แต่ถามว่ารู้เห็นไหมรู้สีไหมรู้คิดไหม รู้ว่าเป็นธรรมะไหมไม่รู้ ดังนั้นสิ่งที่ยากต้องอาศัยการฟัง อบรมนับชาติไม่ถ้วน เช่นท่านพระอานนท์ต้องอบรมแสนกัป กัปหนึ่งก็นับชาตินับปีไม่ถ้วน และเราเพิ่งเริ่ม ดังนั้นเราก็เป็นผู้ที่เคารพพระธรรม คือ ค่อยๆฟัง ค่อยๆเข้าใจ แต่ทางถูก ดีบอกว่าทางนี้เร็ว ทางที่เร็วแต่เร็วด้วยความไม่รู้ ยิ่งยาวนาน เป็นธรรมะเครื่องเนิ่นช้าคือโลภะความต้องการ เนิ่นช้าด้วยทิฏฐิคือความเห็นผิด เพราะเห็นผิดว่าทำได้ไม่เข้าใจอนัตตา เพราะฉะนั้นตอนนี้ก็ที่คุณนพรัตน์กล่าวก็คือเป็นการเคารพบูชาพระพุทธเจ้า ในพระคุณที่พระองค์อบรมปัญญานับชาติไม่ถ้วน ว่าพระธรรมเป็นสิ่งที่ยากนั่นเอง